สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ แม่เพนก็กลับมาทักทายสบายดีกับ เอฟ ซี ทางช่องคือเก่านะคะ อย่าเฝ้าเบื่ออย่าเฝ้า สั่งแม่เพนเด้อค่ะเนาะแม่เพนก็มีหน้าที่มานำเสนอแนวทาง วันนี้มีทั้งลาวและฮานอยนะคะ กาแม่เพนใดนำเสนอให้ เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วสามคลิปนะคะ ของสี่เซียนลาวฮานอยก็ลงไปแล้วเนาะ คลิปที่สามก็เป็นของหมอดูเลขเด็ดก็ลงให้ไปแล้วลาวฮานอยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่สี่นะคะ จะเป็นแนวทางฮานอยรวมแล้วก็ฮานอยแยกของเจ็ดสำนักนะคะ เอฟ ซี ตาปากน้ำโพเขาฝากมา สุดใจพารวย แอดอ้อยพารวย แม่ลิ้วพารวย อาจารย์สวัยแล้วก็พ่อเกลียงนะคะเจ็ดสำนักเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจ ทั้งเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็แม่เพนขอคนละไลค์คนละแชร์เด้อจ้า เอฟ ซี จ้าเนาะ มื้อนี้ก็ได้มาแล้วนะคะเฮากลับมาเบิ่งผลฮานอยวันที่สิบหกเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะแล้วค่อยไปเอาตัวเลขของมื้อนี้เด้อจ้าเนาะมาค่ะ มาเบิ่งฮานอยพิเศษเมื่อวานนี้บนออกเก้าศูนย์ศูนย์ล่างออกสองแปดส่วนฮานอยปกติบนออกที่แปดห้าศูนย์ล่างออกสี่หก และฮานอย วี ไอ พี บนออกศูนย์เจ็ดเจ็ดล่างออกหกหนึ่งนะคะ มาเบิ่งค่ะ ของ แม่ลิ้วพารวยเมื่อวานนี้วิ่งลูดให้มาสองกับสี่นะคะ ก็วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะสองมาฮานอยพิเศษสี่มาฮานอยปกติแต่ว่าจับคู่ เข้าอยู่นะคะ เอฟ ซี ตาไล่แล้วว่าบ่เขานี่ค่ะ เข้าที่สี่หกนะคะสี่หกตรงๆล่างของนอยปกตินั่นเองค่ะ เกือบพลาดอีกแล้วเนาะมีแต่หลงมีแต่ตาไล่ค่ะตลอดเลย <laughs> เขาก็ว่าบ่เขาเนาะอ่ะของแม่ลิ้วทำผลงานจับคู่ออกมาออกมาได้หนึ่งฮานอยวิ่งลูดเข้าทั้งสองตัวนะคะ ส่วนของอาจารย์สวัยวิ่งลูดเจ็ดกับสี่ เจ็ดก็มาสี่ก็มาเจ็ดออกเบิ้ลนะคะเจ็ดเจ็ดนอย วี ไอ พี แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะส่วนสี่บ่มีสี่หกมีแค่สี่ห้ากับสี่เจ็ดนะคะก็เลยจับคู่บ่เข้านะคะ เอฟ ซี ของอาจารย์สวัยเมื่อวานนี้ สุดใจพารวยวิ่งลูดเจ็ดเม็ดเดียวเจ็ดมาหนึ่งฮานอยนะคะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะส่วนศูนย์จับคู่ก็บอเข่าคือกันค่ะ แม่อ่าแอดอ้อยพารวยนะคะแอดอ้อยพารวยวิ่งลูดเด่นเจ็ดรองแปดเมื่อวานนี้เจ็ดก็มาแปดก็มาเนาะวิ่งลูดก็มาทั้งสองตัว ส่วนชุดวินมาด้วยกันนะคะก็คือสี่หกล่างของนอยปกติหนึ่งฮานอยแล้วก็ หกหนึ่ง ล่างของนอย วี ไอ พี มาหนึ่งฮานอยนะคะชุดวินมาสองฮานอยเด้อค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บอเข่านะคะ ส่วนของพ่อเกลียงวิ่งลูดหกเจ็ดแปดมาทั้งสามตัวนะคะแต่ว่า เลขติดหลักหน่วยบอมานะคะบอเข่าค่ะ ส่วนตาปากน้ำโพให้สามกับหกมาหนึ่งตัวนะคะมาที่หกแต่ว่าจับคู่บอเข่าเนาะ นี่ค่ะ ส่วน ฮานอยแยกนะคะของเขาฝากมาจับคู่ให้บอเข่าเนาะ วิ่งลูดมาหนึ่งฮานอยมาฮานอยปกตินะคะมาที่ศูนย์แต่ว่าจับคู่บอเข่านะคะนี่ค่ะศูนย์ห้าอยู่ฮานอย วี ไอ พี ไปขึ้นฮานอยปกตินะคะ ส่วนฮานอยแยกตาปากน้ำโพเมื่อวานนี้วิ่งลูดมาสองฮานอยนะคะแต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ อ่ะ ได้ผลงานฮานอยของแต่ละสำนักแล้วเนาะมาเอาตัวเลขของมือนี้กันดีกว่าค่ะ มาค่ะมาเอาฮานอยแยกกันก่อนเด้อจ้ะมือนี้ วันนี้ฮานอยแยกตาปากน้ำโพเนาะวันที่สิบเจ็ดตาให้วิ่งลูดนอยพิเศษมาห้ากับแปด จับคู่ให้ห้าเก้า ห้าสอง แปดเก้า แปดสอง ส่วนชุดสามตัวบนห้าแปดสองแล้วก็แปดห้าเก้าส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่สองกับห้าจับคู่ที่สองหก สองเก้า ห้าหก ห้าเก้าชุดสามตัวบนสองห้าเก้าแล้วก็ห้าสองหกส่วนฮานอย วี ไอ พี นั้นให้ลูดที่เจ็ดกับศูนย์นะคะจับคู่ที่เจ็ดสาม เจ็ดหก ศูนย์สาม ศูนย์หก ส่วนชุดสามตัวบนศูนย์เจ็ดสามแล้วก็เจ็ดศูนย์หกนั่นเองค่ะ นะคะส่วนเมื่อวานนี้เนาะของตาจับคู่หลุดนะคะบอเข่าทั้งสามฮานอยเนาะแต่ว่าวิ่งลูดมาสองฮานอยนะคะฮานอยปกติก็มาฮานอย วี ไอ พี ก็มาเนาะเมื่อวานนี้สำหรับวิ่งลูดของตายังเข้าอยู่ อ่ะ เข้ามาเอาฮานอยแยกของเขาฝากมากันต่อเลย ของเขาฝากมาฮานอยแยกวันนี้ให้ลูดที่ห้ากับหกนะคะจับคู่ที่ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งชุดสามตัวบนห้าหกหนึ่งแล้วก็หกห้าศูนย์ส่วนฮานอยปกติให้ลูดที่ศูนย์กับหนึ่งจับคู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ชุดสามตัวบนก็คือศูนย์ หนึ่ง หนึ่งแล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ส่วนฮานอย วี ไอ พี ให้รูดที่เจ็ดกับแปดนะคะ จับคู่เจ็ดแปด เจ็ด เอา เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ไม่เพ่นเขียนผิด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็แปดแปดแปดเก้าเนาะ ชุดสามตัวบน เจ็ดแปดเก้า แล้วก็แปดเจ็ดแปดนั่นเองค่ะ เขียนเลขผิดเนาะ อ่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเขาฝากมาวิ่งรูดมาหนึ่งฮานอยมาฮานอยปกตินะคะ แต่ว่าจับคู่บอเข่าเด้อจ้ะเนาะ นี่ค่ะ อ่ะ มาแคปหน้าจอฮานอยแยกของตาปากน้ำโพและเขาฝากมากันก่อนนะคะ แคปหน้าจอค่ะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของตาปากน้ำโพ สำหรับแนวทางฮานอยรวม ตาวันนี้ให้วิ่งรูดที่สองกับห้านะคะ จับคู่มีสองศูนย์ สองหก สองแปด แล้วก็สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด และห้าเก้านั่นเองค่ะ เมื่อวานนี้ตาให้วิ่งรูดสามกับหก ตัววิ่งตัวรูดมาที่หกนะคะ แต่ว่าตาจับคู่ให้บอเข่าเนาะ วันนี้ให้สองกับห้า จับคู่สองศูนย์ สองหก สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าค่ะ อ่า มาต่อที่ของแอดอ้อยพารวย ส่วนของแอดอ้อยพารวยวันนี้ฮานอยรวมวิ่งรูดเด่นที่สอง รองสาม ชุดวินมีศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า สาม เนาะ จับคู่ให้สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ แล้วก็สามแปด เน้นวงกลมที่สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ แล้วก็สามหนึ่ง กับสามสี่ ชุดสามตัวบนมีสองสามสี่ สองสี่ศูนย์ ห้าสี่สาม แล้วก็ห้าสองศูนย์นะคะ ของแอด อ้อยพารวยวันนี้ ส่วนเมื่อวานค่ะของแอดอ้อยก็จับคู่ให้บอเข่านะคะ แต่ว่าวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะ แล้วก็ชุดวินมาสองฮานอย วันนี้เลยให้วิ่งลูดเด่นที่สองรองสาม ชุดวินมีศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้าสามเนาะ แล้วก็จับคู่ให้มีสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ แล้วก็สามแปด เน้นให้ห้าคู่เหมือนเดิมก็คือสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สามหนึ่ง กับสามสี่ ส่วนชุดสามตัวบน สอง สาม สี่ สอง สี่ ศูนย์ ห้า สี่ สาม แล้วก็ห้า สอง ศูนย์ นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอเด้อจ้ะ อ่ะไปต่อนะคะ เอฟ ซี พ่อเกลียงสำหรับฮานอยรวมพ่อเกลียงวันนี้พ่อวิ่งลูดเด่นมาที่ห้าหกสองเลขติดมีแปดเก้าศูนย์ชุดเน้นสองตัวมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ชุดรองก็คือสองแปด สองเก้าแล้วก็สองศูนย์นะคะ ของพ่อเกลียงค่ะเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นสามตัวก็มาทั้งสามตัวแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่านะคะวันนี้เลยให้มาใหม่แล้ววิ่งลูดเด่นที่ห้าหกสองเลขติดมีแปดเก้าศูนย์จับคู่ชุดเน้นสองตัวมีห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ชุดชุดรองนะคะชุดรองมีสองแปด สองเก้าแล้วก็สองศูนย์นั่นเองค่ะมาต่อที่ของแม่ลิ้วค่ะแม่ลิ้วพารวยวันนี้วิ่งลูดเด่นที่เจ็ดกับห้าเนาะวันนี้มีชุดสามตัวมาฝากด้วยสามคู่นะคะก็คือหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดห้าสาม สามห้าหก ชุดสองตัวชุดเน้นก็คือเจ็ดห้า ห้าสาม ห้าหก หกเก้าแล้วก็เจ็ดสามส่วนชุดรองมีห้าหนึ่ง เก้า เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าห้านะคะสำหรับของแม่ลิ้ววันนี้เนาะเมื่อวานของแม่วิ่งลูดเด่นที่สองกับสี่ก็มาทั้งสองตัวส่วนตัวจับคู่เข้าชุดเน้นหนึ่งฮานอยนะคะก็คือมาที่สี่หกล่างของนอยปกติเข้าตรงๆเนาะวันนี้แม่ให้มาวิ่งลูดเด่นที่เจ็ดกับห้าชุดสามตัวบนเนาะมื้อนี้มีสามตัวบนมาฝากสามคู่ด้วยกันค่ะก็คือหนึ่งเจ็ดห้า เจ็ดห้าศูนย์ สามห้าหกชุดสองตัวเน้นไปที่เจ็ดห้า ห้าสาม ห้าหก หกเก้า เจ็ดสามชุดรองห้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าห้านะคะอ่ะแคปหน้าจอค่ะฮานอยรวมพ่อเกลียงและแม่ลิ้วนะคะอ่ะเข้าไปต่อกันนะคะ เอฟ ซี มาต่อที่แนวทางฮานอยรวมของอาจารย์ไสวนะคะสำหรับของอาจารย์ไสววันนี้วิ่งลูดให้มาสามกับศูนย์จับคู่มีสามสอง สามห้า สามเจ็ด สามแปดแล้วก็สามเก้า สามศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็เก้าศูนย์เนาะกันชุดกันมีสองคู่ก็คือเก้าสามกับห้าเจ็ดค่ะ เมื่อวานนี้ของอาจารย์สวัยวิ่งรูดมาเจ็ดกับสี่นะคะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาทั้งสองตัว แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะ วันนี้ให้มาวิ่งรูด สามกับศูนย์บนล่างเนาะ จับคู่ก็มี สาม สอง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม แปด แล้วก็ สาม เก้า อ่า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ แล้วก็ เก้า ศูนย์ ชุดกันมีสองคู่ เก้า สาม กับ ห้า เจ็ด นั่นเองค่ะ อ่า มาเอาของสุดใจพารวย สำหรับสุดใจพารวยวันนี้วิ่งลูดบนล่างให้มาหกเม็ดเดียวนะคะ จับคู่ให้มี หก สอง หก เจ็ด หก เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด และ เจ็ด เก้า นะคะ มีหกคู่เหมือนเดิมนะคะ อ่า ส่วนเมื่อวานนี้วิ่งลูดเด่นเจ็ดก็มาที่เจ็ดนะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเนาะ วันนี้เด่นหก จับคู่ที่ หก สอง หก เจ็ด หก เก้า กับ เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด และ เจ็ด เก้า นั่นเองค่ะ มาแคปหน้าจอเลยจ้า อ่า วันนี้สำหรับแนวทางฮานอย แม่เพนได้มาครบจบทุกสำนักให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพนจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องไปสรุปเอาแนวทางลาวพัฒนาอีก สิบสอง สำนักด้วยกันนะคะ เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปคือเก่านั่นแหละค่ะ เอฟ ซี ส่วนผู้ใดตามของอาจารย์ใดสำนักใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาให้กำลังใจทุกท่านด้วยเด้อจ้าเนาะ อ่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลาไปก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปเอามาสรุปแนวทางลาวพัฒนาด้วยกันเด้อจ้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ